ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับผมสำหรับของขวัญด้วยนะครับ เมื่อวานหลับก่อนพี่ไว้มาห้านาที ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ทันนะครับ Hello from Hong Kong Happy Chinese New Year Happy Chinese New Year ครับนิโคล่าหล่อจังคะจากสาวโคราชคนสวยเองไหนไหนสวยจริงหรือเปล่าไหนคนไหนเอ่ย <laughs> ทำไมมันเหมือนรายการวิทยุเลยวะ <laughs> ลำปางหนาวมากอะไรเงี้ยแบบสาวแพร่สาวโคราชคนสวยอะไรเงี้ยนี่ห้าวเหล่ากงเอ๊ะเหล่ากงเลยหรือมีที่แนะนำเที่ยวเขาใหญ่ไหมครับก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละที่ก็ไม่ค่อยซ้ำกันเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไปช่วงหน้าหนาวเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมาก Happy Chinese New Year Day ครับทุกคนครับปทุมธานีมาค่ะมากค่ะ <laughs> ขอเพลงโปรดช่วงนี้หน่อยค่ะ จะไม่ถูกเลยก็ให้ตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า ไม่สูงเท่าไหร่ประมาณร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดแปดประมาณนั้นครับ กลับจากต่างประเทศหรือยังยังนะครับตอนนี้อยู่ เอ่อที่บาร์เซโลนานะครับ ช่วงนี้เปลี่ยนที่นอนบ่อยนอนหลับไหมคะนอนหลับทุกคืนครับเพราะว่าเหนื่อยครับ เพราะว่ามันเพลียทั้งวันครับเดินทางขับลงขับรถนู่นนี่ ของผมพี่ไว้เหมือนไก่ครับผมวันนี้เป็นไก่นะครับเพราะว่าให้เข้ากับช่วงตรุษจีนนะครับเขาไหว้ไก่กันก็เลยทำเป็นไก่นะครับกุ๊ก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 ครับ ส่วนส่วนก็ยังก็ถูกนะครับใช่ครับ ไม่ดูพร้อมนอนมากจริงๆง่วงๆนิดหน่อยครับ กลับไทยแล้วพักผ่อนเยอะๆนะได้เลยครับ ไปที่อะไรนะครับโบโลนาเอ่อโบโลนาก็อยากไปนะครับแต่ว่าเรามาที่บาร์เซโลนานะครับ กลับไทยต้องปรับเวลาไหมคะน่าจะต้องนะครับคิดว่า เพราะมันห่างกันหกชั่วโมงแต่คงแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองฝืนๆไม่แบบฝืนๆฝืนๆหลับนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ขึ้นเครื่องแล้วน่าจะต้องแบบ ลองคำนวณเวลาดูเพราะว่าพรุ่งนี้ ต้องบินกลับไทยอีกอะไรอีกก็เลยคิดอยู่คำนวณเวลาไว้อยู่ครับว่าควรจะต้องนอนกี่โมง ไก่ไทยใช่ครับไก่ไทย คำผมเหมือนไก่มากมันเหมือนจริงเหรอโถ โถเอ้ย เสียความมั่นใจหมด ฉันเป็นไก่ไปซะแล้ว <laughs> พอเพชรบอกอยู่บาร์เซโลนานี่ก็อยากกินโบโลน่าขอตัวไปซื้อเออเออเอ๊ะมันเกี่ยวกันเหรอ โบโลน่าก็โบโลน่าสิ เมื่อไหร่จะได้เจอพี่ไบร์ท น่าสิครับเมื่อไหร่จะได้เจอทุกคนเหมือนกันครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ไม่หลับไม่นอน สี่ทุ่มแล้ว อยากถูกหวยเลยจะได้เลี้ยงพี่ไบร์ทไม่จริงอ่ะ ไม่จริงหรอ ถูกสองพันเหรอครับ ถูกแบบเลขสองตัวท้ายอะครับ เสื้อสีนี้หล่อมาก ขอบคุณครับ เสื้อขอฝากขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับเพนกวินขนปุยครับ อย่างน้อยฉันก็ยังได้เป็นเพนกวินไม่ได้เป็นไก่อย่างเดียวนะ นอนเพิ่งตื่นฮะ ตื่นสี่ทุ่มเหรอ หล่อขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับทูฟู ที่อยู่ประเทศไหนครับ ตอนนี้อยู่ประเทศสเปนนะครับ แต่ว่ากำลังจะบินไปอิตาลี เป็นแมวแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการได้เป็นแมวด้วยนะครับ ปีที่ตื่นมาเจอไลฟ์ <laughs> มาเที่ยวไทยแต่ไบร์ทไม่อยู่ไทย เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็กลับนะครับ พรุ่งนี้กลับไทยแล้ว ให้ฉันเป็นเต่าทองด้วยขอบคุณนะครับ พูดสเปนหน่อย
No oblideu tenir sempre controlades les vostres pertinences.
Hola Hola
No olvides mantener siempre bajo control tus pertenencias.
Sí sí sí
Please do not leave your baggage unattended.
ไก่ตัวนี้ไม่ไหว้เจ้าได้เปล่า อยากพาไปไหว้พ่อแม่ได้ครับ พาไปไหว้พ่อแม่หน่อยสิครับ โชว์คิ้วปากหน่อยนี่ครับ Welcome back home ครับ Welcome back home ค่ะหนุ่มโคราชแต่ยังไม่ได้กลับโคราชนะครับ กลับแค่อยู่ที่กรุงเทพจ้า บอกรักเป็นภาษาสเปน ภาษาสเปนบอกรักว่ายังไงเอ่ย นี่หมวกอันนี้เข้ากับชุดมาก หมวกคาวบอย ขอบคุณสำหรับหมวกคาวบอยครับ หมวกกับหนวด <laughs> ได้อั่งเปายังยังเลยครับ ขออั่งเปาหน่อยครับ เอสปาโยหรอ เอสปาโยคือแปลว่าอะไรอะครับ หัวใจมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจหนูประกอบไปด้วยพี่ไบร์ทร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม จริงหรือเปล่า เอาอะไรมายืนยันน่ะ ขอบคุณสำหรับมงกุฎด้วยนะครับ แล้วก็ไอติมด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาซาลาเปาไปก่อน เซฟไฟนะ ไปก่อนนะครับ ขอให้เจอกันเร็ว ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ ฝันดีครับผม ไว้เจอกันครับ รออั่งเปาพี่ไบร์ทงับ ไบร์ทก็รอนะครับ เตียโมป่ะครับ บอกรัก เตียโมไม่แน่ใจว่าเป็นคำ เอ่อ อิตาลีหรือเปล่านะ Hello from Vietnam Hello ครับ อิตาลีค่ะ นั่นน่ะสิน่าจะใช่อิตาลีครับ กลับคนเดียวกลับกับทีมนะครับ นี่ครับ รอกับมิลานโน เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ต้องกลับไปนอนที่โรงแรมก่อนแล้วพรุ่งนี้บินครับพรุ่งนี้ทีมบินเช้าครับ ส่งนวมให้ฉันเหรอ <laughs> พรุ่งนี้ทีมต้องรอขึ้นเครื่องอีกนานไหมประมาณสองสองสองชั่วโมงกว่าได้ครับ บอกรักเป็นภาษาไทยหน่อยครับ พูดไงครับทำไม่เป็นครับ What is your favorite food เหรอครับ จริงๆชอบชอบอาหารสเปนมากเลยนะ แต่ว่าเหมือนทุกร้านจะมันจะคล้ายๆกัน นี่มาที่นี่สี่วันกินปาเอย่าไปสามมื้อแล้วครับ แล้วก็พวกทาปาสต่างๆก็อร่อยมากเหมือนกันครับ ไลฟ์สองชั่วโมง เออไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดครับ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะต้องเออเน็ตก็จะหมดด้วย แล้วก็เดี๋ยวต้องเดินเข้า gate อะไรอย่างงี้ด้วยครับ เพราะยังไม่ได้เข้าไปเลย มาเที่ยวสี่วันกับกระเป๋าหนึ่งใบกระเป๋าคู่ใจครับ ไปไอซ์แลนด์หกวันก็กระเป๋าใบนี้ใบเดียว นี่สี่วันก็ใบนี้ใบเดียว Te quiero สเปนต้อง te quiero คืออะไรอ่ะ หาที่ชาร์จค่ะ มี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  power bank อยู่นะครับ แต่ว่าเน็ตน่าจะไม่เติมแล้วครับ เพราะเติมรอบนี้น่าจะไม่คุ้มแล้วครับ พี่ทิมกลับไทยด้วยเลยไหมไม่นะครับ เดี๋ยวทิมกลับเบอร์ลินก่อนครับ ทิมกลับเบอร์ลินอีกประมาณสองสามเดือนครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไทย safe flight นะ ขอบคุณครับ Where you going ครับ going to มิลานครับ พี่ร้องเพลงของพี่บี้ต้องถูกสำคัญก็จริงครับ แต่ว่าแต่ว่าร้องได้ไม่ทุกทุกคำเลยครับ อยู่สเปนพูดไทยชัดมาก ฉันอยู่ที่ไทยมา ยี่สิบเก้า ปีแล้ว โซคิดถึงพี่ทิมนะคะ เอ๊ะคำมันมันแปลกๆหรือเปล่าครับ โซคิดถึงพี่ทิมนะคะ กลับไทยจะทำอะไรเป็นอย่างแรก เออเออต้องเอาเสื้อผ้าไปซักครับ แล้วก็กินอาหารไทยสิ ถ้าเกิด jet lag ก็คงนอนอย่างแรกครับ ไทยอยากกินอะไรมื้อแรกเหรอ อืม อยากกินหลายอย่างมากเลยอะ อยากกินหมูทะอยากกินกะเพรา อยากกินหมูกรอบ อยากกินปิ้งย่าง หลายอย่างเลย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ Hello from Philippines ครับ Take care Take care you too ครับ เป็นรีวิว next event เอ่อยังไม่แน่ใจนะครับ not sure ครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ เราเจอกันที่ไทยได้เลยครับเหงาได้เลยไม่เจอทิม <laughs> ทิมน่าจะเหงาเหมือนกันครับ แต่ว่าเดี๋ยวทิมก็กลับมา แต่ว่า คุยกับเพื่อนอยู่ว่า พูดที่ไทยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันอีกหรือเปล่า อยากไปเที่ยวที่ไทยด้วย แต่ว่ามันจะเหนื่อยไป มันจะน่าจะต้องพักก่อนสักแป๊บ เออก่อนปีนี้จะจัดอะไรไหมคะเออยังไม่รู้เลยนะครับ ยังไม่แน่ใจเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า ประเทศไทยก็จะมีไปแล้ว ใช่ครับ คิดถึงประเทศไทยมาก เพราะว่าเที่ยวเหนื่อยเกินไป <laughs> อยากกินไอติมไหมพี่ไบร์ทเอ่อ ตอนอยู่ที่เนี่ยอยากกินนะครับ แต่ว่ากลับไปก็คงอยากกินเหมือนกันครับ หาวแล้วหนึ่งง่วงนอนนิดหน่อยพอมัน เอนหัวแล้วมันก็ง่วงนะครับ แผนเที่ยวแน่นมาก แต่ยังไม่เที่ยวนะ แต่อยากไปเฉยๆ so sleepy ใช่ครับ ทุกคนก็ต้องไปนอนได้แล้วนะ <laughs> ไอทิมก็หาว เห่าก็กูเห่ามึงก็เห่าไปกัน ง่วงนอนมาก กลับมาเดี๋ยวจะเลี้ยงหมูกระทะ รอเลยครับ ได้หลับบนเครื่องแน่ คิดว่าเลยครับ น่าจะหลับนะครับ ชั่วโมงฝ่า น่าจะหลับ คุณจะหลับคาไลไหม น่าจะ น่าจะ แต่ว่าไม่น่าหลับแล้วครับ เพราะว่ามีคนส่งกาแฟมาให้ครับ จะไปนอนแล้วค่ะ ได้ครับ ใครไปนอนแล้วฝันดีนะครับ ก็นอนของสองของสองตัว เอาหมากับแมวนะครับ สองตัว การถามเป็นโรคติดต่อค่ะ กลับไทยระวังฝุ่นด้วยนะ ขอบคุณนะครับวันเกิดไบร์ทให้โซเลี้ยงหมูกระทะ น่าสนใจ เดี๋ยวปีนี้มีผลงานให้ติดตามกี่เรื่องมีสองเรื่องนะครับ ทางโมโนนะครับ เดี๋ยว แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าจะ on air ช่วงไหนนะครับ ถ้าทราบแล้วจะรีบมารีบบอกครับผม ยังรอรถไม่กลับบ้านอยู่เลย โอ้ย นานสี่ทุ่มแล้วเนี่ยนะ ขอให้ได้รถไวๆนะครับ ยังไม่ดิวนะครับ <laughs> เราดูพี่ปกป้องแล้วนั่นน่ะสิครับ อยากดูเหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อน จะจะเตะบอลช่องสามไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าแบบสามารถไปเตะได้หรือเปล่า หน้าผากเงาว่ารู้สึกสองสีตรง ฝั่งนู้นมันเป็นแบบแสงมันเข้ามาครับ เราไปน่าจะทากันแดดมาแล้วมันก็เลยแบบเงาวับวิงวิง แดดที่นี่ดีมากครับ แดดที่นี่แบบสวยมากพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก ตอนถ่ายสนุกไหมสนุกมากนะครับ ทุกคนแบบในกองสนุกสนุกทั้งสองเรื่องเลยครับ ทั้งแบบ The Fish แล้วก็ Moon Girl ด้วยสนุกหมดเลยครับ ตอนทำงานก็ทำงานจริงจังแต่ว่าตอนแบบเล่นตอนอะไรกันก็สนุกมากครับ คิวเท่มากแตกจริงนะจ๊ะ ไม่ได้ทำนะจ๊ะ เราติดตามขอบคุณนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณห้านาทีเดี๋ยวจะลงแล้วนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องเข้าไปข้างในละ อยากให้เล่าบรรยากาศงานแต่งพี่ฝนให้ฟัง น่ารักมากครับงานแต่งแบบ ดูแบบ ไม่รู้ว่าน่ารักอ่ะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะ แต่ว่ารู้รู้สึกแบบ รู้สึกดี รู้สึกแบบประทับใจ ผิวแทนขึ้นหรือเปล่าคะอาจจะเป็นเพราะเสื้อหรือเปล่าครับ แต่ก็อาจจะแทนขึ้นด้วยแต่ว่าไบร์ทก็ทากันแดดทุกวันนะ แต่ว่ามันเราเดินทุกๆวันนะครับ Don't lost your cat <laughs> อันนี้ไม่ไม่หายแล้วครับ หายไปหนึ่งอันแล้วก็ แล้วก็ไม่อยากหายแล้ว ไม่ต้องเยอะนะเป็นห่วงได้เลยครับ อยากดูเบื้องหลัง <laughs> อยากดูเหมือนกันครับ มาแล้วอยากจะสาวออฟฟิศสุดๆ สวัสดีสาวออฟฟิศนะครับพักผ่อนเยอะครับ ได้ครับผม ทุกคนก็พักผ่อนเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ฝุ่นเยอะมาก อย่าลืมใส่แมสด้วยนะ ดูแลสุขภาพ พี่อยู่ไปปีกเครื่องบินอีกแล้วเหรอครับมันยังไม่ยังไม่เห็นเครื่องบินเลยนะครับ น่าจะอยู่คนละลำกันนะครับ จะไปไหนแล้วครับ จะบินไปไหนแล้วครับ กินหลับนอนอิ่มค่ะ ได้เลยครับ อิ่มนอนหลับกินครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ กินข้าวยังครับ กินไปตอนประมาณบ่ายๆนะครับ น่าจะกินอีกนิดๆหน่อยๆแล้วก็ ขึ้นเครื่องครับ โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวนะครับ เคยทำ personal color ไหมครับ ไม่เคยนะครับ อยากไปทำอยู่ครับ แต่ว่า ยังไม่เคยเลยครับ ไปไหนครับกับกับที่เอ่อ มิลานครับกับกับที่อิตาลีนะครับ จากสเปนครับ นอนให้ครบแปดเหยือกได้เลยครับ จะนอนให้ฉี่แตกไปเลยครับ พี่ไบร์ทหนูไล่พ่อออกจากบ้านแล้วต่อไปนี้พี่พี่คือพ่อของหนูแปลว่าพี่ก็ต้องอยู่นอกบ้านนะสิคะ ไม่ให้พี่เข้าบ้านเหรอ เซฟไฟค่ะขอบคุณนะครับ แต่ที่ไหนก็หลอมเออไม่ไม่น่าจริงนะครับ จะมีผลงานเร็วๆนี้ไหมเดี๋ยวมีรอ on air อยู่นะครับพี่ไบร์ท เอ็ม บี ที ไอ อะไรครับไม่ได้ไม่ได้ทำนะครับ ถึงง่วงแต่ก็ยังตลกอยู่จริงหรือเปล่า เราไม่ได้เป็นตลกนะ เมื่อไหร่มันจะมีพี่ไบร์ทประมาณอีกวันสองวันเดี๋ยวได้เจอแล้วจ้า พี่ไบร์ท bye bye หน่อย bye bye ครับ อย่าพูดค้าขาได้ไหมครับมันเขิน ค้าแขนนะครับ จะเล่นมุกหน้านิ่งมากตอนนี้ หัวไปแต่หน้ามันนิ่งนะครับง่วงนอนมาก ไม่รู้ว่าจะต้องกินกาแฟแล้วแต่กลัวกินกาแฟก็ มุมลุงมากเหรอ แต่ถ้ากินกาแฟก็กลัวจะไม่หลับคืนนี้ ไลฟ์ม่วนสุดๆ ทำคอนเทนต์ เอ็ม บี ที ไอ เหรอครับ สู้เป็นขับอีกแล้วนะครับตอนคนนี้ <laughs> เป็นตลกที่เป็นพระเอกได้นิดหน่อยขอบคุณสำหรับกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะครับ แต่แกไม่ไหวง่วงงับ สายตาว่างเปล่ามาก รอเล รอเล คนหล่อมักจะเสียงเล็กจริงไหม ไม่จริงนะครับ ไม่ตลกจริงไหมจริงครับ เอ็ม บี ที ไอ คือ ซี ยู ที อี หรือเปล่า ไม่รู้สิครับต้องต้องให้คนอื่นบอกนะครับ พี่กินอะไรทำไมเหมือนมีแสงออร่าแบบพระเจ้าเลยฮะเออพี่น่าจะนั่งตากแดดนะฮะตอนนี้มันก็เลยแสงแสงมันก็เลยออร่าหน่อย Are you in the airport? Where you going next? Um I'm fly back to the Milan นะครับตอนนี้ ยิ้มก่อนแพ้ หืม ก่อนลงไลฟ์เสียอยากให้แอคท่าอะไรบ้างครับโหวตกันมานะครับ โซโลของฝากอยู่นะครับไม่มีนะครับเพราะว่าของเต็มนะครับนี่ครับมาเที่ยวหกวันห้าวันหกวันกระเป๋าใบเดียว ไม่มีของนะครับใส่ของไม่ได้นะครับ ทำไมวันนี้สู้จังวะไม่เคยสู้นะครับยอมตลอดครับ เซฟไฟค่ะขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับขอท่าหล่อท่าไหนอะครับท่าหล่อ หูแมวหูหมาคอแก้มจิ้มแก้ม เรียบร้อยครับสี่ท่าแบบรวดเร็ว นึกว่าของหายจนกระเป๋าเบาแล้วเอออย่าหายเลยนะขอร้องละ งั้นขอให้ผูกโบมาเป็นของขวัญ เดี๋ยวเอาริบบิ้นให้นะครับ ขอบคุณสำหรับ mini heart ครับ ขอให้ของไม่หายไม่หายแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับแล้วถ้าเกิดหายอีกนี่ก็จะไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ตอนนี้กำลังลุ้นว่า ของที่คือมันเป็นสายการบิน low cost ไปก็เลยเอากระเป๋าเป้มาใบเดียวแล้วก็เลยซื้อของ ซื้อเสื้อ เสื้อเสื้อเสื้อ เสื้อบาร์เซโลนาครับซื้อไปฝากพ่อนะครับ กลัวอยู่ว่าไม่รู้จะเอาขึ้นเครื่องได้หรือเปล่า แต่คงได้แหละ พี่คะคนที่ห้อยหูหัวอยู่ข้างบนเขาไม่ปวดหัวเหรอคะไม่ปวดครับเขาทำจนชินแล้วครับเขาเขาเขาน่าจะเขาน่าจะทำเรื่องปกติครับ ทานข้าวหรือยังครับเออกินไปตอนบ่ายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกินอีกครับ เพื่อนไปไหนครับเพื่อนอยู่นี่ครับ ซื้อของมาฝากหนูบ้างได้ไหมคะหนูอยากได้อะไรคะ Hi from Philippines Hi ครับ เดี๋ยวนี้สู้กับเก่งจังเลยครับไม่เคยสู้ครับเป็นคนยอมคนครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับบินกี่ชั่วโมงประมาณเอ่อชั่วโมงกว่าๆครับจาก อิตาลีมาบาเอ่อจากมิลานมาบาร์เซโลนาครับค่าเครื่องถูกมากครับก็เลยต้องบินแบบ low cost มา ก็คือเอาของ เอากระเป๋าใหญ่มาสองใบครับแล้วก็ทริปไหนก็ค่อยเอาใบเล็กมา บินจากมิลานมาอิตาลีประมาณแค่แบบพันห้าพันเจ็ดเองครับเอ้ยไม่ใช่ดิบินจากมิลานมาที่บาร์เซโลนาครับ แต่ว่ามันมันไม่สามารถแบบเอาของโหลดได้หรืออะไรได้เพราะว่าเขาน่าจะตรวจครับก็เลยเอาเป้มาแค่ใบเดียวอะไรเงี้ย สอนหึมเหรอ <laughs> อยากสู้ศิลปินศิลปินสู้กับไม่ครับไม่เคยสู้ครับ ค่าแขนนะครับไม่พูดค่าขาครับค่าแขนค่าแขนครับ จริงๆอยากฝากแพนไปไหว้พ่อแม่คะได้เลยครับ ท่านแม่บอกฝันดีหนูนอนเลยครับฝันดีนะครับ ติดตามแล้วค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ Will there be TikTok live tomorrow เอ่อไม่แล้วนะครับ No ครับ Today is the last day ครับ วันนี้ไปหึมหรือยังยังนะครับไม่หึมไม่ดูหรอกครับ ยังไม่มีเรื่องอะไรให้หึมนะครับมันอ่านว่าหึมหรือเปล่าครับ มันคือคำว่ามันหึมแล้วมันทำไมเหรอครับ มันคืออะไรเหรอครับ เอ๊ะ ค่าแขนก็ได้เหรอครับอะไรกันเนี่ย มันชักจะ งงขึ้นไปทุกวันเลยนะครับ ไบขาไบจ๋า ว่าผือพี่บ่าว ว่าผือพี่บ่าว จองตั๋วไปไหว้พ่อไหว้แม่วันไหนดีคะ ไหว้พ่อแม่วันไหนดีคะ วันไหนก็ได้ค่ะ สดใสมากเหมือนเพิ่งตื่นเอ๊ะ เพิ่งตื่นมันสดใสแล้วครับ หัวฉันก็ยุ่งมากเหมือนเพิ่งตื่นเลย มันจะไอ้โน่นมันจะไอ้นี่ครับมันจะไอ้นั่น น่าจะเกินบอกว่า โอเคอีกสองนาทีลงจริงๆแล้วครับเดี๋ยวจะต้องไปละ So mean sun in Spain ใช่ครับ ถ้าอยากให้ไลฟ์ตามได้ที่ไหนคะ ถ้าอยากให้ไลฟ์เหรอครับ ถ้าอยากให้ไลฟ์เหรอครับ ไม่แน่ใจครับแต่ว่าถ้าเกิดไบร์ทจะไลฟ์ไบร์ทจะไปบอกใน Twitter นะครับ เอาหิมะมาฝากหน่อย เก็บใส่กระเป๋าไว้นะครับ ไบร์ทกลับหรือยังคะเอ่อกลับพรุ่งนี้กลับไทยพรุ่งนี้นะครับ คืออะไรอะคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันคืออะไรอะ มีอะไรใหม่ๆแปลกๆอีกแล้วอะตามไม่ทันนะ เหยินค่ะคืออะไรอะ ฟันไม่เหยินนะครับหรือว่าไงครับ มันฮอปครับมันฮอปค่ะ ยิ้มจนฟันเหยินค่ะ ฟัน อีหยังวะ ห่วยนอ ตามไม่ทันแล้วเด้ออะไรมันมันโลกมันมันสับมันไปเร็วมากครับแล้วไบก็ไม่ค่อยได้ติดตามไม่ค่อยได้ดูอะไรด้วย คือ เดี๋ยวกลับไปต้องให้พี่โบสอนแล้วสินะ ครับผมขอบคุณสำหรับศัพท์ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จุ๊บ บิงบุ้งวังมึงยิ้มเอาทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับคืนนี้ฝันดีนะครับบ๊ายบายครับ ทีมก็บ๊ายบายนะครับ เจอนะครับ บ๊ายบาย